สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่บล็อกการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายสรุปชวนคุยของการ์ตูนเรื่อง Blue Lock ในตอนที่ 215 ชื่อตอนว่าผู้สืบทอดเนื้อหาในตอนนี้ก็กำลังสนุกแล้วก็เข้มข้นไปเลยและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดก็อยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ณปัจจุบันช่องการ์ตูนเรื่อยๆเปื่อยๆช่องนี้ก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สมัครเข้ามาได้ส่วนเพื่อนๆท่านไหนไม่สะดวกอยากสนับสนุนเป็นรายครั้งก็กดระบบ Super Thanks เข้ามาได้นะครับสำหรับ Blue Lock ฉบับลิขสิทธิ์ของวิบูลย์กิจณตอนนี้ก็ออกมา 21 เล่มแล้วเพื่อนๆสามารถไปหาซื้อกันมาอ่านได้ทั้งแบบฉบับหนังสือการ์ตูนแล้วก็อีบุ๊กในแอปของวิบูลย์กิจนะครับแล้วก็อยากจะขออนุญาตฝาก Series ไขปริศนาสมบัติลับวันพีซ Series ที่จะพาเพื่อนๆไปไขปริศนาที่อยู่ในเนื้อเรื่องหลักของวันพีซคลิปล่าสุดก็คือไขปริศนาตัวตนที่แท้จริงของผู้มีชื่อแห่งดีสุดชั่วร้ายและเจตจำนงแห่งดีทำลายโลกคืออะไรเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็เรียนเชิญนะครับเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับความเดิมในตอนที่แล้วเป็นการย้อนไปถึงวันที่ผู้เล่นจากโปรเจกต์บลูล็อคได้พบกับ master ของเขามาร์คสนัฟฟี่ปรัชญาการทำทีมของสนัฟฟี่ฟุตบอลคือการทำงานเหมือนกับบริษัทที่ต้องทำเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันขับเคลื่อนเพื่อเป้าหมายองค์กรส่วนในเกมการแข่งขันอิซางิที่สามารถตัดบอลได้โดนกลยุทธ์บีบ pressing สูงจนต้องเสียบอลไปทำให้เกมกลับมาสู่การโต้กลับของอูเบอร์และเรื่องราวของตอนที่ 215 ก็เปิดฉากขึ้นการบุกโต้กลับของทีมอูเบอร์ที่นำโดยนิโกะผู้เล่นของทีมอูเบอร์คนอื่นๆต่างก็วิ่งขึ้นมาเป็นแผงพร้อมๆกันด้านซ้ายของนิโกะก็คือเซนโดด้านขวาก็คือบาโลข้างหน้าของพวกเขามีผู้เล่นของทีมบาสตาร์ดมุนเช่นขวางอยู่เมนเชอร์คุโรนะต่างคนต่างก็วิ่งเข้ามาป้องกันพื้นที่อันตรายไม่ให้ทีมอูเบอร์บุกเข้ามาได้ง่ายๆกากามารุที่ยืนอยู่ด้านหลังสุดในตำแหน่งผู้รักษาประตูมองเห็นภาพรวมของเกมณขณะนั้นอย่างชัดเจนและรู้ได้ในทันทีว่านี่คือจังหวะที่อันตรายมากๆการบุกของทีมอูเบอร์ในครั้งนี้จะต้องจบด้วยการยิงแน่ๆกากามารุเตรียมตัวเตรียมใจตั้งสมาธิกับเพลย์การเล่นที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ จ้องมองการเคลื่อนไหวของผู้เล่นอูเบอร์อย่างไม่วางตาการเล่นที่เข้าขากันอย่างมากของทีมอูเบอร์ทำให้กากามารุถึงกับอดชื่นชมไม่ได้ว้าวสุดยอดไปเลยแฮะวิธีการที่ทีมอูเบอร์ใช้เปลี่ยนจังหวะจากการเข้า pressing สูงเพื่อแย่งบอลหลังจากนั้นทุกคนก็เปลี่ยนขบวนอย่างรวดเร็วมาเล่นเกมบุกกันอย่างทันทีช่างเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากเกินไปแล้วพวกเขาทำได้ยังไงกันนะทุกอย่างช่างดูพร้อมเพรียงกันไปหมดจริงๆเอาล่ะต่อจากนี้ไปใครจะเป็นคนยิงกันแน่นะกากามารุตั้งท่าเตรียมรับบอลพร้อมกับเปิดปฏิกิริยาตอบสนองของตัวเองอย่างเต็มที่นิโกะวิ่งเลี้ยงบอลตรงไปหาเมนเชอร์ที่ขวางอยู่แล้วทำการดีดบอลด้วยเท้าซ้ายไปทางด้านข้างให้กับเซนโดที่อยู่ด้านซ้ายเซนโดส่งบอลจังหวะเดียวเปลี่ยนทิศบอลไปทางด้านขวาอย่างรวดเร็วบอลลอยข้ามมาทางบาโลที่วิ่งตีคู่มาทางด้านขวา บาโลวิ่งฉีกเบอร์เคนสต็อกกองหลังอีกคนหนึ่งของบาสตาร์ดมึนเช่นออกมาทางด้านข้างบอลตกลงมาทางด้านขวาเฉียงข้างของบาโลเข้ามุมเท้าขวาที่ถนัดจังหวะที่ไม่จำเป็นต้องจับบอลแล้วบาโลวิ่งเข้าหาลูกบอลด้วยรังสีสังหารแห่งการทำประตูจังหวะนี้แม้เบอร์เคนสต็อกจะพยายามปิดมุมก็ไม่ทันแล้วลูกส่งของเซนโดพอดีกับจังหวะของบาโลมากเพราะว่าตามปกติแล้วบาโลถนัดที่จะทำการเลี้ยงเข้าพื้นที่ระยะยิงของตัวเองแล้วจะทำการกระชากบอลออกทางด้านขวาจากนั้นก็จะพุ่งเข้าหาบอลอย่างรวดเร็วทำการยิงปั่นโค้งออกไปด้วยความรุนแรง play การเล่นนี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นทีมเวิร์กที่เล่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของอูเบอร์ได้เป็นอย่างดีนี่คือการเล่นมินิเกมในพื้นที่เล็กๆที่ผู้เล่นฝ่ายบุกหลายคนทำการชิ่งบอลเร็วเปลี่ยนทิศทางบอลไปมาซ้ายขวาเพื่อดึงให้แผงเกมรับขยับไปมาเพื่อเปิดช่องว่างให้กับผู้เล่นที่เป็นเป้าหมายวิ่งฉีกไปอีกทางเข้าโจมตีในพื้นที่อันตรายที่เกิดขึ้นในชั่วพริบตาเป็นการเล่นประสานที่ต้องใช้ผู้เล่นมากกว่า2คนซึ่งต้องใช้ทีมเวิร์กและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นอย่างมากเพราะยิ่งคนร่วมประสานงานเยอะก็ยิ่งยากที่จะทำให้ตรงจังหวะเพราะว่าปัจจัยในความผิดพลาดก็ยิ่งมีเพิ่มมากขึ้นเป็นเงาตามตัวตามจำนวนผู้เล่นที่เข้าร่วมแต่ play นี้ผู้เล่น3คนของอูเบอร์นิโกะเซนโดบาโลทำได้อย่างไร้ที่ติเลย จังหวะที่บาโลกำลังจะยิงคนที่เข้ามาช่วยเบอร์เคนสต็อกไว้คือยูกิมิยะที่วิ่งมาจากตำแหน่งแบ็กซ้ายหุบเข้ามาช่วยป้องกันตรงกลางยูกิมิยะที่รู้ว่าจังหวะนี้ตัวเขาเองก็ป้องกันไม่ทันแล้วเช่นกันพยายามเข้าบังมุมยิงของบาโลไว้ให้ได้มากที่สุดเดี๋ยวฉันจะปิดมุมยิงของเจ้านี่ไว้เองที่เหลือฝากนายด้วยนะกากามารุยูกิมิยะพูดส่งสัญญาณให้กับกากามารุเตรียมรับลูกยิงนี้กากามารุที่ตอนนี้มุมในการป้องกันถูก scope ให้แคบลงก็มั่นใจว่าสามารถรับได้แน่ถึงแม้ว่าคนยิงจะเป็นบาโลก็เถอะก็ตอบกลับยูกิมิยะด้วยความมั่นใจรับทราบเจ้านายแต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือบาโลฟุตบอลราชาที่เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางกลับไม่ยิงบาโลส่งบอลต่อให้กับนิโกะภาพที่บาโลส่งบอลทำให้กากามารุถึงกับไม่อยากเชื่อสายตาอะไรกันบาโลคนนั้นเนี่ยนะส่งบอลพวกนั้นทำได้ยังไงบาโลถึงยอมเล่นแบบนี้ได้ไม่น่าเชื่อทีมเวิร์กของอูเบอร์ยังคงแผงฤทธิ์ต่อเนื่องหลังจากที่โดนหยุด play การเล่นเร็วเมื่อสักครู่ได้พวกเขาทำการแปรขบวนการโจมตีต่อเนื่องต่อในทันทีนิโกะตอกลูกส้นกลับหลังให้กับเซนโดที่ตอนนี้วิ่งจากด้านซ้ายอ้อมหลังนิโกะมาทางด้านขวาแทนเซนโดชิ่งบอลกลับในทันทีนี่คือการโจมตีที่ใช้หลักการแบบเดิมแต่เปลี่ยนรูปแบบการวิ่งอย่างทันทีด้วยการวิ่งของเซนโดที่สับจากด้านซ้ายมาอยู่ด้านขวาการเล่นชิ่งบอล 1-2 ในพื้นที่แคบๆที่เต็มไปด้วยกลุ่มคนของนิโกะและเซนโดทำให้กากามารุเริ่มสับสนเพราะว่าในตอนนี้ภาพที่กากามารุเห็นก็คือกองหลังของทีมบาสตาร์ดมูนเช่นที่ต่างคนต่างยืนป้องกันอยู่เมนเชอร์เบเคนสต็อกคุโรนะทั้ง3คนยืนบังผู้เล่นของอูเบอร์จนมิดตรงกลางลูกชิ่ง 1-2 ของเซนโดและนิโกะมีบาโลยืนอยู่จังหวะชั่วพริบตาที่กากามารุรู้ว่าตัวเองมองไม่เห็นลูกบอลเดี๋ยวนะลูกบอลหายไปไหนแล้วมองไม่เห็นเลยกากามารุเริ่มรู้สึกสังหรณ์ไม่ดีแต่ยังไม่ทันที่จะได้ตั้งสติลูกยิงปั่นโค้งด้วยเท้าขวาของบาโลก็ถูกยิงออกมาแล้ว play นี้คือแผนการเล่นของอูเบอร์ที่เซนโดวิ่งหลอกขึ้นมาด้านเดียวกับบาโล แล้วชิ่งบอลกลับให้บาโลทำการยิง ส่วนเซนโดก็ใช้ตัวเองเข้าบังกองหลังเป็นกำแพงให้กับบาโล ยิงลูกออกมาได้อย่างมีสมาธิ โดยปราศจากตัวประกบ บอลพุ่งโค้งมาอย่างรวดเร็ว พุ่งผ่านหัวของกากามารุไปกำลังจะพุ่งเสียบสามเหลี่ยมเข้าประตู จังหวะที่ไม่ทันตั้งตัวแบบนี้ แม้แต่กากามารุที่มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อบอลรวดเร็ว ไม่แพ้โกลระดับมืออาชีพ ก็ยังได้แต่หันมองบอลที่ผ่านไปด้วยความตื่นตะลึง แล้วภาพก็ตัดกลับมาในวันผู้เล่นของโปรเจกต์บลูล็อคได้พบกับมาร์คสนัฟฟี่ หลังจากที่สนัฟฟี่ได้บอกปรัชญาในการเล่นฟุตบอลของเขา ให้กับผู้เล่นโปรเจกต์บลูล็อคได้ฟัง ทุกคนที่ได้ฟังต่างก็รู้สึกตื่นเต้น แต่มีเพียงคนเดียวที่รู้สึกเซ็งขึ้นมา ฟุตบอลคือการทำงานอย่างนั้นน่ะเหรอ ช่างเป็นปรัชญาฟุตบอลที่อ่อนแอครึ่งๆกลางๆชะมัด ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อเล่นฟุตบอลที่เต็มไปด้วยความอ่อนแอ น่าสมเพชแบบนี้หรอกนะ บาโลพูดออกมาด้วยความผิดหวัง พร้อมกับหันหลังเดินตรงกลับไปที่ประตู ลอเรนโซที่พบกับบาโลครั้งแรก มองดูด้วยสีหน้าราบเรียบไม่ได้พูดอะไร ไอคุที่เห็นว่าบาโลแสดงปฏิกิริยาเสียมารยาทกับมาสเตอร์ที่เจอกันครั้งแรกถึงกับพูดขึ้นมา เฮ้ยไม่เอาน่าบาโล บาโลไม่สนใจคำทัดทานของไอคุเดินออกจากห้องไปดื้อๆ แต่การกระทำที่ผิดมารยาทของบาโลกลับไม่ทำให้มาร์คสนัฟฟี่สุดยอดนักเตะระดับโลกรู้สึกไม่พอใจเลยแม้แต่น้อย เขากลับยิ้มหัวเราะออกมา สนใจในการกระทำของบาโลที่มั่นใจในตัวเองจนไม่ได้สนใจแม้แต่คำพูดของนักเตะระดับโลกแบบเขาเลย <laughs> บาโลโชเองั้นหรือ น่าสนใจดีนี่นา แล้วภาพก็ตัดกลับมาที่ห้องฝึกซ้อม บาโลกำลังฝึกซ้อมยิงประตูอยู่คนเดียว ด้วยลูกยิงปั่นไซด์โค้งด้วยเท้าขวาที่ถนัด แล้วอยู่ๆก็มีเสียงพูดดังขึ้นมาจากทางด้านหลังของบาโล ยิงได้ดีนะบาโลโชเอ จากข้อมูลทั้งหมด คุณสมบัติทางด้านร่างกายของนาย ถือว่าอยู่ในระดับชั้นเยี่ยมเลย ยิ่งถ้าดูจากข้อมูลของนายเทียบกับผู้เล่นคนอื่นๆแล้วล่ะก็ นายนี่แหละ คือคนที่เหมาะจะเป็นศูนย์หน้าของทีมอูเบอร์มากที่สุด และเจ้าของเสียงก็ไม่ใช่ใคร มาร์คสนัฟฟี่นี่เองที่ยืนดูบาโลฝึกซ้อมอยู่ สนัฟฟี่รีบยกมือขึ้นทำการขอร้องบาโล ก็อย่างที่ฉันพูดไปเมื่อกี้นั่นแหละ นายเหมาะสมที่จะเป็นกองหน้ามากที่สุด ดังนั้นได้โปรดช่วยเล่นฟุตบอลตามปรัชญาของฉันจะได้ไหม ถึงแม้ว่านายจะไม่พอใจ แต่แกล้งทำเป็นเล่นก็ได้ สักครั้งก็ยังดี การที่นักเตะระดับโลกมายกมือขอร้อง นักเตะเยาวชนขอให้เล่นบอลตามปรัชญาฟุตบอลของตนเอง ทำให้บาโลถึงกับแปลกใจ พูดขึ้นมาว่า นายนี่เป็นมาสเตอร์ของทีมนี้จริงๆนะเหรอ สนัฟฟี่ที่เห็นว่าบาโลพูดดีด้วย ก็ตาโตขึ้นมาทันที ยิ้มและถามบาโลกลับไป แล้วนายว่ายังไงล่ะ สนใจหรือเปล่า บาโลยังคงตอบปฏิเสธกลับไปอย่างไม่ใยดี ฉันขอตอบปฏิเสธ สำหรับฉันแล้ว ฟุตบอลมันไม่ใช่แค่การทำงาน แต่มันคือเส้นทางที่จะทำให้ฉันได้ขึ้นสู่การเป็นราชา ฉันอยากท้าทายและชนะโลกใบนี้ด้วยวิธีการของฉัน ฉันจะบอกอะไรนายให้นะ ถ้านายยังอยากจะใช้ฉันเป็นกองหน้าของนายแล้วก็ สิ่งที่นายจะต้องทำก็คือปรับปรัชญาของนายให้ตรงกับปรัชญาของฉันต่างหากล่ะ ไอ้มาสเตอร์เฮงซวย สนัฟฟี่ที่ได้ยินคำตอบของบาโลที่เต็มไปด้วยความมั่นใจในปรัชญาฟุตบอลของตนเอง แม้แต่ต่อหน้าเขาที่เป็นนักเตะระดับโลก ก็หัวเราะชอบใจ ฮ่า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 เป็นคำตอบที่ดีนะ นายนี่มันเป็นคนที่น่าสนใจจริงๆเลย พูดจบแววตาของสนัฟฟี่ก็เปลี่ยนไป สนัฟฟี่พุ่งเข้าหาบาโลที่กำลังใช้เท้ายืนจับบอลอยู่ วิ่งหลอกบาโลมาทางซ้าย แล้วหักเลี้ยวกลับมาทางขวาด้วยความพลิ้วไหว แล้วก็ใช้เท้าซ้ายแตะบอลออกจากเท้าบาโล แล้วก็เกี่ยวบอลกลับด้วยเท้าข้างเดิม จากนั้นก็ใช้เท้าขวาแตะบอลเปลี่ยนทางวิ่งออกผ่านหลังบาโลไปด้วยความรวดเร็ว พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า นายคิดว่าตัวเองคืออัจฉริยะ เป็นพวกชนชั้นสูงที่อยู่เหนือกว่าทุกคนแบบนั้นใช่ไหม ฉันพูดถูกหรือเปล่าล่ะ เทคนิคของสนัฟฟี่ทำให้เห็นได้เลยว่าทักษะของสนัฟฟี่ดีมากขนาดไหน สามารถใช้เท้าในการควบคุมบอลไปมาได้อย่างช่ำชอง ทั้งยังมีความเร็วและความพลิ้วไหวในเวลาเดียวกันด้วย บาโลที่จู่ๆก็โดนแย่งบอลก็ตกใจรีบหันหลังกลับไป สนัฟฟี่ใช้เท้าเหยียบบอลที่แย่งมาไว้ทำการพูดต่อไปว่า แต่ก่อนที่นายจะเป็นนักฟุตบอล นายก็เป็นคนธรรมดามาก่อน ถ้าเกิดว่านายยังไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ฉันพูดคืออะไรแล้วก็ นายมันก็เป็นเพียงแค่มือสมัครเล่นเท่านั้น สนัฟฟี่ทำการยกมือขึ้นมาพร้อมกับกระดิกนิ้ว เป็นการท้าทายบาโลว่า ถ้านายเก่งจริงก็ลองเข้าไปแย่งบอลฉันให้ได้สิ บาโลที่โดนดูถูกก็เลือดขึ้นหน้าด้วยความโกรธพุ่งเข้าหาสนัฟฟี่จะแย่งบอลคืนให้ได้ แต่ด้วยความต่างชั้นของระดับฝีมือ สนัฟฟี่แตะบอลลอดขาเลี้ยงบอลสวนทางบาโลกลับไปอย่างง่ายดาย สนัฟฟี่ยังคงอธิบายต่อไป ถึงแม้ว่าตอนนี้บาโลดูท่าจะไม่สนใจฟังแล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมา นายใช้ชีวิตดูถูก คนที่นายคิดว่าเป็นพวกไม่มีพรสวรรค์มาโดยตลอดเลยใช่ไหมล่ะ พรสวรรค์ทั้งหมดที่นายมีน่ะ คนที่นายต้องขอบคุณคือพ่อแม่ของนายต่างหาก ถ้านายยังไม่เข้าใจสิ่งนี้แล้วก็ นายก็คงไม่ต่างกับพวกมือสมัครเล่นอ่อนต่อโลก ที่ฝันหวานไปเองถึงการเป็นผู้เล่นระดับมืออาชีพ บาโลที่ได้ยินก็ยิ่งรู้สึกโกรธและไม่เข้าใจ ว่านี่มันหลักการบ้าบออะไรกันวะ ถ้าฉันขอบคุณพ่อและแม่ของฉัน ฉันจะสามารถเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกได้อย่างนั้นน่ะเหรอ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ฉันขอเป็นนักเตะอันดับหนึ่งของโลก ที่จะไม่สำนึกบุญคุณใครทั้งนั้น ฉันนี่แหละมาถึงที่นี่ได้ด้วยตัวของฉันเองเพียงคนเดียว สนัฟฟี่ที่เห็นว่าบาโลยังคงยืนกรานมั่นใจในหลักการของตนเอง ก็ยิ้มออกมา บาโลโชเอ นายนี่มันเหมือนกับฉันเลยจริงๆ สมัยก่อน ฉันก็เคยเป็นแบบนายนั่นแหละ ฉันเคยคิดว่าชีวิตของฉันสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพรสวรรค์ที่มี ข้างๆฉันมีเพื่อนคนหนึ่ง เจ้านั่นคือเพื่อนรักของฉันเลย พวกเราเล่นฟุตบอลมาด้วยกัน คว้าแชมป์ต่างๆด้วยกัน ในที่สุดพวกเราทั้งสองคนต่างก็ได้เป็นซูเปอร์สตาร์ของวงการฟุตบอล พวกเราใช้ชื่อเสียงเหล่านั้นในการไขว่คว้าหาความสุข ทั้งผู้หญิง เงินทอง การสังสรรค์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนระดับซูเปอร์สตาร์ควรจะได้รับ เราทั้งสองต่างก็เชื่อมั่นในพรสวรรค์ของพวกเรา และด้วยพรสวรรค์ของพวกเราทั้งสองคน จะสามารถทำให้เราทั้งสองเป็นราชาของโลกฟุตบอลได้ แต่ในที่สุดเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม พวกเราล้มเหลว สนัฟฟี่เล่าเรื่องราวในอดีตให้กับบาโลฟัง พร้อมๆกับที่ใช้ตัวเบียดกระแทกไม่ให้บาโลเข้ามาแย่งบอล ด้วยความแข็งแกร่งของสนัฟฟี่ทำให้บาโลถึงกับกระเด็นล้มลงไปกองกับพื้นได้ทันที บาโลที่ในตอนนี้ไม่ได้อยากฟังเรื่องเล่าก็โวยวายออกมา เรื่องเล่าของพวกขี้แพ้ที่นายกำลังเล่าอยู่นี้มันเกี่ยวอะไรกับฉันหรือไงหุบปากไปได้แล้ว สนัฟฟี่ยืนมองบาโลที่กองอยู่บนพื้น แล้วก็เล่าต่อว่า พวกเราทั้งสองที่เชื่อมั่นในพรสวรรค์ของตัวเองมากเกินไป เริ่มทำการฝึกซ้อมน้อยลง จากนั้นทักษะที่เคยยอดเยี่ยมก็ลดลง อาการบาดเจ็บต่างๆ ก็เริ่มเข้ามา ในขณะที่ร่างกายก็เสื่อมสภาพลงไปเรื่อยๆ ในที่สุดพวกเราก็สูญเสียตำแหน่งตัวจริงไป แถมยังมีเรื่องอื้อฉาวต่างๆ นอกสนามอีก และเมื่อคนที่เคยมีความทะนงและมั่นใจจนถึงขีดสุด มาถึงวันหนึ่งที่ทุกอย่างร่วงมาอยู่ในจุดต่ำสุด แค่ช่วงระยะเวลาไม่นาน จิตใจทั้งหมดของเขาก็แตกสลาย ในที่สุดเพื่อนรักของฉันก็ฆ่าตัวตาย นี่มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะ นายว่าจริงไหม บาโลที่ได้ฟังอดีตอันแสนปวดร้าวของสนัฟฟี่ถึงกับอึ้งไปเลยในทันที เพราะไม่คิดว่าภายใต้ใบหน้าที่เปื้อนยิ้ม ดูเป็นคนสบายๆของสนัฟฟี่กลับผ่านเรื่องราวแบบนี้มาก่อน สนัฟฟี่ที่เห็นบาโลนิ่งไป ก็หันมาถามบาโลไปว่า บาโลโชเอ ฉันถามนายหน่อยนะ ว่านายจะยังสามารถรักตัวเองได้อยู่ไหม หากเมื่อถึงวันหนึ่งนายไม่ได้ถูกมองว่าเป็นอัจฉริยะแล้วนะสนัฟฟี่พูดออกมาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น แบบพี่ชายคนหนึ่งที่กำลังพูดเตือนน้องชายด้วยความหวังดี สนัฟฟี่ที่เห็นว่าบาโลเริ่มมีท่าทีอ่อนลง ฟังที่เขาพูดบ้างแล้วก็ทำการเดาะบอลขึ้นมา อธิบายต่อไป ก่อนที่นายจะมาเป็นนักฟุตบอล นายก็เป็นคนธรรมดามาก่อน ไม่สำคัญว่านายจะเป็นคนที่มีความสามารถ เก่งทางด้านฟุตบอลหรือไม่ แต่อย่าลืมให้ความสำคัญกับชีวิตของนายเองซะละ คนเราน่ะ ไม่สามารถเล่นฟุตบอลไปได้ตลอดชีวิตหรอก วันหนึ่ง นายก็ต้องกลับมาเป็นคนธรรมดา ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่านายจะเข้าใจเรื่องที่ฉันพูดหรือเปล่า สนัฟฟี่ทำการเดาะบอลลอยขึ้นมา แล้วใช้มือถือลูกบอลไว้ หันกลับมาพูดกับบาโล ด้วยท่าทีจริงจัง สีหน้ายังคงเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เอาล่ะบาโลโชเอ จากนี้ไปเรามาทำงานร่วมกันเถอะ นายไม่สนใจหรือไง ที่จะมาสืบทอดตำแหน่งต่อจากฉัน เป็นราชาคนต่อไปของอูเบอร์น่ะ และเรื่องราวของตอนที่ 215 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เนื้อหาในตอนนี้เข้มข้นมากเลยนะครับ กับเพลย์การเล่นของ Uber ที่เต็มไปด้วยทีมเวิร์ค ความพร้อมเพรียงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแบบถึงที่สุด การเล่นต่อบอลที่แปรเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว แม้เจอสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจ ก็สมแล้วกับที่สนัฟฟี่คือมาสเตอร์จอมกลยุทธ์แบบที่โนอาบอก ในตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจผมคิดว่าคือการเล่นของเซนโด ที่ดูแล้วเล่นเพื่อสนับสนุนบาโลอย่างชัดเจน แถมเซนโดก็ยังมีความเข้าใจในแท็กติกของสนัฟฟี่มากๆ ลูกที่บาโลยิงได้ก็เพราะการวิ่งหลอกของเซนโดนี่แหละ ส่วนการที่กากามารุโดนบัง ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นกลยุทธ์ในการโจมตีของอูเบอร์แน่ๆ ที่ตั้งใจจะวิ่งมารวมกันเป็นกำแพง ปกป้องบาโลไว้ และให้บาโลใช้อาวุธลูกยิงที่ถนัด ลูกยิงปั่นโค้งด้วยเท้าขวา ยิงบอลอ้อมกำแพงฝั่งเดียวกันออกไป บทสนทนาระหว่างสนัฟฟี่และบาโล ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆผมคิดว่าสนัฟฟี่น่าจะมองออกว่าคนที่มีความสามารถและมั่นใจในตัวเองสูงอย่างบาโลวันหนึ่งจะต้องถึงทางตันและเมื่อวันนั้นมาถึงวันที่บาโลไม่ได้รับการยอมรับในฐานะผู้เล่นพรสวรรค์สูงบาโลจะต้องสูญเสียความมั่นใจเป็นอย่างมากจนถึงขั้นสูญเสียตัวตนไปซึ่งนั่นจะทำให้พรสวรรค์ทางฟุตบอลที่บาโลมีจะต้องสลายหายไป ผมรู้สึกประทับใจสนัฟฟี่มากๆเลยนะครับ รู้สึกถึงความเป็นเพื่อนเป็นพี่แบบที่เซนโดบอกจริงๆวิธีในการเข้าหาบาโลก็ชาญฉลาดมากๆบุคลิกที่ดูเป็นคนสบายๆแต่พอถึงคราวจริงจังก็เท่มากๆเลยยิ่งตอนเข้าไปแย่งบอลบาโลแล้วหันกลับมาท้าให้บาโลแย่งบอลคืนคือเท่แบบขั้นสุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นแบบที่หลายคนเคยคิดไว้คนอย่างบาโลจะต้องเจอกับคนที่ทำให้เขายอมรับได้อย่างแท้จริงถึงจะค่อยยอมฟังก็น่าสนใจมากๆว่าทั้งสองคนคุยอะไรกันต่อบาโลถึงได้เปลี่ยนไปใช้ความเป็นราชาของตนเองเล่นเพื่อการทำงานก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับตอนหน้าจะเป็นอย่างไรทำไมบลูล็อคถึงได้สนุกทุกตอนขนาดนี้เนี่ยแล้วเราก็มาเฝ้ารอติดตามให้กำลังใจพวกเขากันต่อไปในตอนต่อไปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านมากที่อยู่ฟังจนจบสวัสดีครับ